นี่ไงมาละ ลงจอด เราจะมาถล่มเขาเรียกว่าอะไรนะเกาะสะท้อนนะครับผมเกาะสะท้อนแล้วจะขึ้นมาทำไมต้องใส่มือไปโดนโทษไปถล่มโดนเกาะสะท้อนจะมาถล่ม ไอที่ทำเกาะสะท้อนนะครับ เพื่อที่เราจะได้บุกเข้าไปในยานของพวกมันได้นะครับผม เฮ้ยเบาๆเลยสิแต่ว่าพวกนี้ก็มีคนมาเอ้ยบรรลุแล้วบรรลุแล้ว อย่าขับยานย้ายผมขับยานขอร้อง ไล่กันเองเลยขอร้อง ได้โปรด please นี่ใครอะ มากับใครอะลูกสกายวอล์กเกอร์ ว่าไงสกายวอล์กเกอร์หนุ่ม กูต้องสร้างใช่ไหมโอเคถ้างั้นได้เลย กัปตันเคลียร์พื้นที่ทีกัปตัน ไปอ่ะฮะ อ๋อไม่ได้เหรอ ต้องให้กัปตันขึ้นเหรอ ยังไงวะ ลุกออกมาดิ แล้วไงแล้วลุกมันจะมาไง อ๋อโอเคเข้าใจแล้วเราไปเหยียบข้างบนลง อ่าฮะ ไม่มีอะไรต้องประกอบโอเค ขึ้นไป ลุกมาเพื่อน ลุกเดินมาดิ เดินมา ไม่เดินมากูไปนะ มาเนี่ย ฮึบ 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 ฮึบฮึบ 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 อะไรทางกลับเหรอ ต้องกลับทางเดิมด้วยเหรอ เฮ้ยนั่นมันเครื่องส่งสัญญาณหรือเปล่า ของพวกนั้นทำลายทิ้ง ไม่ได้ หรือว่าต้องเป็นปืน ไม่มีผล เฮ้ย <laughs> มันมาอย่างรวดเร็ว มาทำไมมาทำไม มาแล้วก็ตายอย่างรวดเร็ว อะไรอะไรพี่มี มา ผมว่าแล้วไม่ต้องเร็วมากแน่ๆเลยคือในหนังไม่ก็เร็วมากๆแล้วอยู่แล้วอ่ะคือผมรู้เลยไม่ต้องเร็วมากผมเลยบอกว่าไม่อยากจะขับยานไง โอ้ย ผมต้องทำอะไรวะ หรือว่าแค่ไปอย่างเดียว ไล่ล่าเหรอไล่ล่ายานนะนั่นไงยาน นี่ไงยาน ไล่ล่าไม่ให้มันไปแจ้งข่าวเหรอ ใช่ไหม ใช่ไหมอย่าบอกนะว่าใช่แล้วอย่าบอกนะว่าใช่ ใช่แล้วกูขับอยู่ตั้งนาน ไม่ใช่อ่ะมันแตกไปแล้วเอาใช่เฉยเลยแล้วกูก็วนอยู่ตั้งหลายรอบไม่ทันได้มอง บ้าบอ ไปไปไป อุ้ยอุ้ยหุ่นเหล็กหุ่นเหล็ก ยิงยิง ไล่ยิง ลุกมานี่ลุกมานี่ ลุกมึงไม่เป็นอ่ะมานี่จัดการเอง นี่เขาเล่นกันอย่างนี้เดี๋ยวเล่นเอง ทำอะไรเนี่ยยิงประตูเหรอ ไม่ใช่ อ๋อยิงไอ้เครื่องนี่โอเค ยิง โอ้โห ถ้ามีอย่างเยอะเลย ไปยังไงอ่ะ หรือว่าต้องบินใช่ไหม ใช่แน่ๆไอ้หมอนี่มันขึ้นยานรอแล้วผมว่าใช่ แล้วผมมัวทำอะไรอยู่อีกแล้ว อีเสียเวลาจริงเลย นั่นโอเคไล่ยิงไล่ยิงไอ้หมอนั่น ช่างหัวทุกอย่างแล้วไล่ยิงพวกมัน
2,000 years later.
ระเบิด สักทีสักทีสักทีไอ้เปรต กูได้ไปต่อสักที เอายานมา ไปกัน เราต้องเดินเหรอ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน ไม่มีอะไรต้องประกอบใช่ไหมจะได้ไปยาวๆ โอเคน่าจะไม่มี เอาแตกไปแล้วผมแตกไปแล้วนี่หว่า กล้าอยู่ตัวอยู่ไหน สับ อย่ามายุ่งกับผมทำไมตรงนี้มันมั่วจังเลยวะ สับ หลบไปดิลูกเกะกะ อย่าเข้าข้างหลัง เลิกเข้าข้างหลังสักที สับ โอ้ยวุ่นวายวุ่นวายกันจริงๆเลยพวกมึงเนี่ย วุ่นวายกันจริงๆวุ่นวายกันจริงๆตรงนี้ทำอะไร ไม่เห็นมีอะไรเลย What อ๋อผมเป็นตัวนี้เหรอ ได้เลยให้ทำอะไรให้ยิงทิ้งโอเค หูแล้วหันอย่างช้าเลย ระเบิด ระเบิด ระเบิดสักทีสิวะ สับลุกไปสับคัทเอาท์ เปิดมาเป็น ไม่มีอะไรเลยวะ ออกมาแล้วมาแล้วโอ้ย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  ไปเร็ว ไปเร็วคือยังไง จะทำ อ๋อลงไปข้างล่าง ระเบิดไปแล้ว ไอ้ที่สร้างเกาะเรียบร้อย เราเตรียมบุกได้ เอ้ยอันนี้ไงกลับมาแล้วผมนะผมตา สองประตูสุดท้ายทำไมมันนานจังวะนี่เรามาครึ่งชั่วโมงแล้วผ่านไปแค่บานเดียวเอง quest โคตรยาวเลยอย่าไปจับ นี่โดยพวก มนุษย์สัตว์แคะ <laughs> แล้วมันก็ มองไอ้ PTTO ว่าเป็นไอ้นี่นะครับเทพเจ้า <laughs> เป็นงั้นไป ข้ามพอสคริปต์ไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ย โอ้เล่าเรื่องนี่กำลังเล่าเรื่อง เฮ้ยกลัว เหี้ย แล้วได้เพื่อนร่วมรบแล้วนะผม ถึงแม้จะแค่นิดเดียวตอนนี้เขาไป อันนี้ไงมาแล้ว พร้อมลุยเดสตา กระทืบแม่ง วันนี้จะมีอะไรดู เข้าไปข้างในเหรอ นี่ต่างหากฐานที่แท้จริงฐานนั้นมันไม่ใช่นะมันฐานหลอกแน่เลยผมว่า เนี่ยฐานที่แท้จริงอยู่ตรงนี้ แล้วกูจะขึ้นไปยังไงวะเนี่ยหุ่นยนต์ แน่ๆ ใครมันยังอยู่อีกวะ กวนตีนมึงกวนตีนอ่ะมึงกวนตีนมึงกวนตีนกวนตีนอ่ะ ปึ๊บ ทำงานเป็นทีมเหมือนจังหวะเนี้ยหรือยังไงเราไปสับลง โอเคโอเคเราไปประกอบตรงนู้นต่อ แล้วเราก็จะขึ้นไปได้อ่ะฮะ สวยงามตามท้องเรื่อง ไม่ใช่น่าจะเขียนไปฝั่งนู้น อ๋อไม่ได้กูต้องมาประกอบพื้นอีก เปิดประตู อ่าฮะ R2 R2 อยู่ไหน R2 อยู่ไหน ผมอาจจะพูดน้อยหน่อยนะครับผมในคลิปนี้เพราะว่าผมอัดมายาวๆตั้งแต่คลิปแรกแหละ <laughs> ที่ลากันมาแล้ว part นี้แม่งยาวยิบหายนี่เรา40 นาทีแล้วนะเนี่ย กูยังไม่ได้ขึ้นยานเลยนี่40 นาทีแล้วนะ ยังระเบิดไม่เสร็จเลยเปิดประตูเข้าไประเบิด ทำงานอย่างไวเขาเรียก speedrun แล้วจังหวะเนี้ย ลูกมึงยิงยังไงไม่โดนในตัวข้างหน้านี่วะฮะ กูไม่เข้าใจครับมึงยิงยังไงให้มันไม่โดนในตัวข้างหน้านี่วะ แล้วทั้งที่มันก็ยืนอยู่ตรงนั้นนะ ไหน แล้วอีกข้างสับยังไงไหนตอบ ลงมาR2 R2 จัดการดิ ไม่ แล้วทำไมไม่มีใครขึ้นไป รีบเดินกันมาสิ จะพากันไปยืนออกกันตรงทางขึ้นหาพระแสงปืนต้นอะไรล่ะ ลบ <laughs> กูก็ยิ่งเดินลำบากอยู่กูจะมาขวางทางคนพิการอีก ซับโอเค ผู้มีแต่ขนมจีน อ่ะ มันก็ยังเหลืออยู่อีกอันหนึ่งอยู่ดีนะ ข้างบนนี่ไม่มีอะไรไอ้ที่สแกนนะ R2 เหรอนายอะต้องเป็นนายเหรอครับว่า คงไม่มีใครขึ้นไปได้ตรงนั้นอะ ถ้าไม่ใช่ปิดเกมแล้วนะ นี่ผ่านมาเป็นชั่วโมงแล้วนะ ยังไปไม่ได้เลย มันจะยากเย็นอะไรขนาดนั้นเพื่อน ไหน ออกมาเป็นอ๋อรูท่อ <laughs> ทำไมฮะถ้าไม่มีขอบในมุดไม่ได้หรือว่ายังไงเนี่ยตอบ เข้ามาแล้ว เอ้ยมันรู้ดีมันรู้ดี มันรู้ดีนี่มันหนังกระติกนารูโตะมันทำไมมาแรงจังวะ เฮ้ยสักที1 ชั่วโมงของผมในที่สุดก็ประสบความสำเร็จสักที ประกอบบัลเลิดประกอบบัลเลิด ผมว่าเราต้องออกทางเดิมแน่เลย เฮ้ย Cutscene หรือวิ่งออก cutscene หรือวิ่งออกเอาวิ่งออก นี่ออกมาแล้วไปเร็วพวกเรา ระเบิดแหลกไหมแหลกไหม แหลกไหม ระเบิดไหมเครื่องกูเนี่ย ล้มไปเลย สวยงาม <laughs> 1 ชั่วโมงกูเพิ่งจบอันแรก จะตัดยังไงวะเนี่ย